สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนที่น่ารักทุกคนเข้าสู่คาบเรียนศิลปะกับครูพี่แตมค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตกันค่ะ แต่ก่อนอื่นมีใครสงสัยไหมคะว่ารูปร่างกับรูปทรงมันแตกต่างกันยังไง สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรงเรขาคณิตกันเลยค่ะ
รูปร่างเรขาคณิตที่นักเรียนควรรู้จัก ได้แก่ วงกลม สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยม รูปร่างเรขาคณิตมีทั้งหมดสองมิติ นั่นก็คือความกว้าง และความยาว ส่วนรูปทรงเรขาคณิตที่นักเรียนควรรู้จักมีดังนี้ ทรงกลม ทรงกรวย ทรงสี่เหลี่ยมหรือทรงลูกบาศก์ ทรงสามเหลี่ยมหรือทรงพีระมิด และทรงกระบอก รูปทรงเรขาคณิตมีทั้งหมดสามมิติด้วยกัน ได้แก่ความกว้าง ความยาว และความสูง
เอาละค่ะ ตอนนี้นักเรียนทุกคนก็ได้ทำความรู้จักกับรูปทรงเรขาคณิตแต่ละรูปทรงกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ นักเรียนก็คงจะเริ่มคุ้นเคยกับรูปทรงแต่ละรูปกันแล้ว แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าเราสามารถปั้นรูปทรงเรขาคณิตขึ้นมาด้วยมือของเราเองได้ด้วย อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าทำยังไง ไปดูกันเลย
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการปั้นรูปทรงเรขาคณิต ก็คือดินน้ำมันนั่นเองค่ะ โดยนักเรียนสามารถเลือกใช้ดินน้ำมันสีที่ตัวเองชอบได้ตามต้องการ และเมื่อเราแกะดินน้ำมันออกมาจากห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตได้ว่าดินน้ำมันจะยังคงแข็งอยู่ และทำให้เราปั้นไม่ได้ ส่วนวิธีที่จะช่วยให้ดินน้ำมันของเรานิ่มและปั้นง่ายก็คือการนวดดินน้ำมัน โดยเราจะใช้นิ้วมือของเราบีบไปที่ดินน้ำมันแรงๆ และใช้ฝ่ามือบีบและกดดินน้ำมัน เอาละค่ะ เมื่อดินน้ำมันของเราพร้อมแล้ว เราก็จะมาปั้นรูปทรงแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือทรงกลม โดยเราจะเริ่มจากการวางดินน้ำมันบนฝ่ามือ แล้วใช้ฝ่ามืออีกข้างถูเป็นวงกลม เพื่อให้เกิดเป็นทรงกลมนั่นเองค่ะ และจากนั้นเราจะวางดินน้ำมันลงบนพื้นโต๊ะเรียบๆ แล้วใช้มือของเราถูไปที่ดินน้ำมันซ้ำไปซ้ำมาอีกครั้ง เพื่อให้เกิดทรงกลมที่กลมมากยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้ดินน้ำมันรูปทรงกลมของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และรูปทรงต่อไปที่เราจะมาปั้นกันก็คือทรงกรวยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการปั้นทรงกลม และจากนั้นเราจะใช้มือสองข้างของเราถูและบีบไปที่ส่วนหัวของมัน จนหัวของมันแหลม เมื่อปั้นไปเรื่อยๆ ก็จะได้รูปทรงนี้ค่ะ ดูเหมือนผลไม้อะไรนะ ตอนนี้ทรงกรวยของเราก็มีหัวที่แหลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจึงต้องการให้ฐานของมันมีความแบนราบ ซึ่งสามารถทำได้โดยการกดมันลงบนพื้นโต๊ะนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้ดินน้ำมันรูปทรงกรวยของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ ต่อไปเราจะมาปั้นรูปทรงสามเหลี่ยมกันค่ะ โดยเริ่มจากการใช้นิ้วมือสามนิ้ว กดลงไปบนดินน้ำมัน กดแรงๆเลยค่ะ จะเกิดเป็นรูปทรงแบบนี้ จากนั้นให้เรากดดินน้ำมันลงไปบนพื้นโต๊ะทีละด้าน แล้วพลิกไปทีละด้าน ทำแบบนี้ซ้ำๆค่ะ และถ้าเราอยากให้รูปทรงสามเหลี่ยมของเรามีพื้นผิวที่เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ให้เราทุบดินน้ำมันลงบนพื้นโต๊ะแรงๆค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกด้านเลยนะคะ เพียงเท่านี้ดินน้ำมันรูปทรงสามเหลี่ยมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ส่วนรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการใช้มือข้างหนึ่ง บีบส่วนบนและส่วนล่างของดินน้ำมัน แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่ง บีบด้านหน้าและด้านหลังของดินน้ำมัน แล้วเราจะพลิกดินน้ำมันไปด้านต่างๆ แล้วบีบแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ เราจะบีบไปจนกระทั่งดินน้ำมันของเราเรียบครบทุกด้านค่ะ และถ้าอยากให้รูปทรงสี่เหลี่ยมของเรามีพื้นผิวที่เรียบเนียน ก็สามารถใช้วิธีการเดิมได้ค่ะ ก็คือการทุบลงบนพื้นโต๊ะ แล้วหมุนไปทีละด้าน ให้เรียบครบทุกด้านค่ะ เพียงเท่านี้รูปทรงสี่เหลี่ยมของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ แล้วก็มาถึงรูปทรงสุดท้ายกันแล้วค่ะ นั่นก็คือทรงกระบอกนั่นเองค่ะ ซึ่งทรงกระบอกเนี่ยง่ายนิดเดียวเองค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการปั้นรูปทรงยาวๆ ด้วยการถูกับพื้นโต๊ะแบบนี้ค่ะ และอาจจะใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างช่วยในการถูก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นเราจะวางลงบนพื้นโต๊ะ และกดมันลงเพื่อให้ส่วนฐานของมันเรียบเนียนเป็นทรงกระบอกค่ะ เพียงเท่านี้รูปทรงกระบอกของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการปั้นรูปทรงเบื้องต้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูก็อยากจะให้นักเรียนได้ลองสร้างสรรค์งานปั้นตามจินตนาการของตนเองดูบ้าง ซึ่งโจทย์ของการปั้นในครั้งนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนปั้นตามจินตนาการของตัวเอง ปั้นอะไรก็ได้ โดยจะต้องมีรูปทรงเรขาคณิตเป็นส่วนประกอบให้ครบทั้งห้ารูปทรงค่ะ ได้แก่ ทรงกลม ทรงกระบอก ทรงกรวย ทรงสามเหลี่ยม และทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้านักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปผลงานของตัวเองส่งมาให้ครูตรวจด้วยนะคะ และหลังจากที่นักเรียนทุกคนได้ลองปั้นรูปทรงเรขาคณิตขึ้นมาด้วยมือของตัวเองแล้ว ก็คงจะรู้จักกับรูปทรงแต่ละรูปเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองตอบคำถามกันดูดีกว่าค่ะ อยากรู้จังว่าใครจะตอบถูกทุกข้อบ้าง ไปลองดูกันเลย เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครตอบถูกหมดทุกข้อบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้ามีแล้วก็ขอปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ และสำหรับคาบนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิต แถมยังได้ลองปั้นรูปทรงเรขาคณิตเหล่านั้นขึ้นมาด้วยมือของเรา โดยใช้ดินน้ำมันอีกด้วยค่ะ ครูพี่แตมก็ขอลาไปก่อน ขอให้นักเรียนทุกคนสนุกกับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะต่อไป บ๊ายบาย